สวัสดีครับทุกคนแล้วก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ แล้ววันนี้ผมก็อยู่กับแซมบ้าแปดแปดจะมาเล่นเกม Ganesha Fortune จะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ แต่ก่อนจะไปดูนะทุกคนแซมบ้าแปดแปดเขามีโปรโมชั่นอยู่ไปดูกันได้ครับ จัดไปมาทุน หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันเก้าร้อย bet แรก สองร้อย บาทจัดไปแล้วเข้ามาแล้ว สามสิบ บาทแม่แต่ไม่ต่อ เพิ่ม bet เป็น สี่ร้อย เลยมาดูกันยังไงดี มีเสียวไหมบอกเลยงานนี้มีเสียวแน่นอน โอ้โหแบตจะหมด ยังไงไปต่อกับ bet สี่ร้อย บาทจัดไปไฮคูครับมาดูกันเน้นๆทุกคน ยังนิ่งอยู่ ยังนิ่งอยู่ไอ้หนูอย่านิ่งใจคอไม่ค่อยดีแล้วมาเลยเต็มแผงห้าร้อยยี่สิบรู้เรื่องกระเบื้องแตกไปกันต่ออย่ารอช้ากันทุกคนกับ bet สี่ร้อย บาทจัดไปเน้นๆครับทุกคนยังนิ่งอยู่ยังไง ยังไง ยังไงดี ยังไงดีโอ้โห ทรงอย่างนี้ ทรงอย่างนี้นิ่งๆอย่างนี้เดี๋ยวมาดู บอกเลยรู้เรื่องกระเบื้องแตกนี่แล้วมาแล้วสามร้อยยี่สิบครับโอเคแต่ไม่ต่อไม่เป็นไรเริ่มกันใหม่ไปกันต่ออย่ารอช้าครับทุกคน จัดมากันเน้นๆจัดมากันหนักๆจัดมากันเต็มๆนี่แล้วมาแล้วสี่ร้อยแปดสิบมีต่อไหมโอ้โหไม่ต่อเสียวแวบเลยนะเมื่อกี้ถ้าเข้ามาบอกเลยรู้เรื่องแน่นอนครับทุกคนไปกันต่ออย่ารอช้าครับทุกคนโอ้โหเสียวแวบนะยังไง ยังไงดี ขอเน้นๆหน่อย นี่ครับแล้วมาแล้วผู้ชายดอกนี้มาพันหกเอเข้ามาอีกสามร้อยยี่ได้วายรู้เรื่องกระเบื้องแต่เก้าร้อยหกสิบได้วายแถวสามโอ้โหมาอีกพันสองจะบ้าจะบอดอกคอมโบรู้เรื่อง สี่พันแปดสิบ บาทไปกันต่ออย่ารอช้ากันทุกคนนี่ยังไงอุ้ยเต็มข้อล่อเต็มแข้ง สองพัน บาทและเจมาอีกสี่สิบ บาทมีอะไรมาต่อ เอ กับผู้หญิงเข้ามาดอกนี้ สองพันสองร้อย ได้วายแถวสองผู้ชายเข้ามาอีก สองพัน ของจริงไม่จริงนางเคมาอีกหนึ่งร้อยหกสิบโอเคผู้หญิงมาอีกสองร้อยผู้ชายมาอีก หนึ่งพันแปดร้อย จะบ้าจะบอโอ้โหก้อนโตเลยครับโอ้โห แปดพันสี่ร้อย บาทครับทั้งหมดของจริงไม่ติงนางนะบอกแล้วนิ่งๆอย่างนี้รู้เรื่องกระเบื้องแตกแน่นอนแล้วไปกันต่ออย่ารอช้าครับทุกคนจัดมา จัดมาเน้นๆจัดมาหนักๆจัดมาเต็มๆลด bet เหลือสองร้อยไล่กันใหม่นี่แล้วมาแล้วดอกนี้ สองพันสี่ร้อย บาทไล่ลงมาแหมไม่ต่อ ไม่เป็นไรครับ ไปกันต่อเพิ่ม bet เป็นสี่ร้อยเลย เอเข้ามาเต็มหน้า หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ บาทโอ้โหผู้ชายมาอีก หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ อู้เฮ้ย หมื่นสามพันเจ็ดร้อยสี่สิบ โอ้โหจะบ้าจะบอมาอีกสองร้อยยี่สิบโอ้โหมาอีก หนึ่งพันสองร้อย โอ้โห โอ้โหมายี่สิบบาทว่าไงว่าไงมาอีกสามร้อยยี่สิบได้ไว้โอ้โหมาอีก หมื่นสี่พันสามร้อยยี่สิบ โอ้โหทุกคน จะบ้าจะบอ โอ้โหพูดไม่ออก ของจริงไม่กะเอาไปแล้วครับดูเลขวิ่งหนึ่งน้ำ โอ้โห สามหมื่นสองพันเจ็ดร้อยยี่สิบครับ รู้เรื่อง รู้เรื่อง โอ้โห มาอีกหกสิบบาทครับมีต่อไหมมาอีกสี่ร้อยดอกนี้ โอ้โหทั้งหมดสี่ร้อยหกสิบครับแล้วไปกันต่ออย่ารอช้าเลยทุกคน โอ้โหแซมบ้าแปดแปดแล้วจัดให้แล้วสแคชเชอร์ว่ายังไงว่ายังไง ว่ายังไง ว่ายังไงนี่อ่ะเรียบร้อยโอ้โหแตกนอกก็อุ่นใจแตกในก็อุ่นจังอย่างนี้ของจริงไม่ติงนางแซมบ้าแปดแปดจัดให้เน้นๆนะทุกคน ของจริงสบายใจแตกอย่างนี้นี่แล้วมาแล้วหกร้อยบาทของจริงป่ะของจริงว่าแล้วมาอีก สี่พันแปดร้อย ได้ไวอย่างนี้อะไรลงมาก็ได้โอ้โหดูมาอีก หกพันเจ็ดร้อยยี่สิบ รู้เรื่องกระเบื้องแตก เอ ลงไหมนี่ลงมาแล้วมาอีก หมื่นสองพัน โอ้โหมาอีกหนึ่งร้อยยี่สิบแล้วได้คูณสองดอกนี้เจเข้ามาครับสบายใจสองร้อยสี่สิบรู้เรื่องรู้เรื่องมาอีกหกสิบบาทโอเคเคมาอีก สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ แล้วสิบมาอีกหนึ่งร้อยแปดสิบจะบ้าจะบอกก้อนโตกันอีกแล้วโอ้โห สองหมื่นหกพันแปดร้อยแปดสิบ บาทครับโอเคมาอีกสองร้อยสี่สิบรู้เรื่องกระเบื้องแตกแล้วคิวมาอีกหนึ่งร้อยยี่สิบจริงเฉียวปะโถเอ้ยโอ้โหคิวมาอีกหกสิบครับโอ้โห จะบ้าจะบอมาอีกเจ็ดร้อยยี่สิบรู้เรื่องกระเบื้องแตกแล้วมาดอกนี้คูณหกเข้าไป สองพันแปดร้อยแปดสิบ บาทเอเข้ามาเต็มข้อล่อมาเต็มแข้ง เจ็ดพันสองร้อย บาทแล้วก้อนโตโอ้โห หนึ่งหมื่นแปดร้อยหกสิบ บาทจะบ้าจะบอจะบ้าจะบอมาอีกหนึ่งร้อยแปดสิบจะบ้าจะบอโอ้โหมาเต็มแผงคูณไปดอกนี้ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ โอเคสบายใจมาอีก แปดพันแปดร้อยแปดสิบ บาทโอ้ยมันจะบ้าจะบอจริงเขียวมาอีกสองร้อยสี่สิบดูดูดอกนี้รู้เรื่องอีก หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ซัดไปเป็นแสนแล้วปะโถเอ้ยก่อนโตอีกแล้ว หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยหกสิบ บาทของจริงของจริงมาอีกหนึ่งร้อยแปดสิบสบายใจแตกอย่างนี้มาอีกสามร้อยหกสิบโอเคมาอีกหนึ่งร้อยยี่สิบมันจะบ้าจะบอนี่พูดไม่ได้หยุดเลยนะเข้าตลอดเข้าเรื่อยๆเข้าเน้นๆแล้วมาอีกสามร้อยหกสิบจริงเคียวปะโทโอ้โห ดูเงินรางวัลรวมทั้งหมดครับ ห้าหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ครับได้เป็นแสนแล้ววันนี้เลิกสิครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจสมัครนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คอมเมนต์ฝากไว้ด้วยนะครับกับแซมบ้าแปดแปดเขามีโปรโมชั่นอยู่ไปดูกันได้นะทุกคนสำหรับวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ